สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการเดินไฟฟ้า ภายในบ้านก็ดีฝ้าก็ดีนะฮะ ซึ่งให้มันสมบูรณ์ที่สุด ทำอย่างไร เราอย่าไปเสียดายจุดมัน เพราะบางคนเนี่ยเดินปลั๊กก็ขาดช่วงต้องซื้อปลั๊กมาเสียบนี่อันตรายครับ ถ้าว่าผู้ใหญ่เสียบอะไรนี่ไม่เป็นไรถ้าเด็กเสียบนี่อันตรายมากครับนี่ยิ่งเป็นสายอ่อนด้วยนะฮะ อย่างฝ้าที่เนี่ยฮะที่ผม นั่งอยู่เนี่ย เป็นฝ้าที่ทำแบบสมบูรณ์ที่สุด นะ ไม่มีการใช้ junction box ต่อในฝ้าเลย ปลั๊กเราจะ ต่อซีรีส์ตามเสาทั้งหมดนะฮะซึ่งเพื่อนๆผู้รับเหมามาดูผม ว่าคุณต่อปลั๊กยังไงอะไรยังไง ทำไมคุณไม่ใช้ junction เลย junction box ไม่มีเลย ผมบอกผมวิ่งเข้าแผงหมด ผมไม่ต้องกังวลว่าผมต้องขึ้นรื้อฝ้าไปดูไฟตัวหนวงตัวไหนไม่มีผมยอมเปลืองสายครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดครับ รุ่นเราทำมาอีกหน่อยก็ตามอายุขัยแล้วก็ต้องจากไปตามอายุขัยของคนทั่วไปนะฮะ นี่รุ่นลูกรุ่นหลานนี่ครับ เขาจะรู้ยังไงว่าไฟระบบนี้เป็นยังไงแต่ถ้าเผื่อเขารู้ว่าอ๋อไฟมันสมบูรณ์เขาก็ไม่ได้ไปยุ่ง ใช้ไปนะครับ30 ปี40 ปี ไฟนี่ถ้าเผื่อไม่มีการไปรื้อไปอะไรมันใช้ได้นานครับ แล้วก็เวลาตอนจ้ำแผงจ้ำอะไรเนี่ยรวมสายเนี่ย เราจะไม่ได้ใช้ครีมมัดสายอะไรกันไม่ใช่นะต้องใช้ปากกรีหมดนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมแน่นที่สุดไม่มีการอาร์คไม่มีการอะไรทั้งสิ้น เพราะการอาร์คสายที่ต่อตาม junction ต่อบนฝ้าเนี่ยเกิดอัคคีภัยเยอะแล้วครับ spark ด้วยความร้อนไม่รู้หมุนแค่ติดไม่ได้หมุนแข็งแรงอะไรเท่าไหร่บิดสองทีแน่นก็ปล่อยแล้ว แรกๆมันใช้ได้ครับ ทีนี้เวลาไฟเพิ่มเนี่ยฮะมีตู้เย็นเตาหม้อหุงข้าวไมโครเวฟเครื่องซักผ้านะฮะ จังหวะที่มันใช้รวมกันเนี่ยมันดึง สายที่หลวมหรือว่าไม่สัมผัสกันจริงๆเนี่ยจะร้อน เกิดอัคคีภัยด้วยการลัดวงจรเนี่ยไฟลัดวงจรนี่บ่อยมาก ถ้าใครจะรู้เลยครับบนฝ้ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ครับฉะนั้นการเดินสายฝ้าก็ดี ปลั๊กก็ดีห้องครัวห้องนอนอะไรทุกอย่างรวมหมดนะทั้งบ้านนะครับ ต้องละเอียดครับ แล้วไฟงานฝ้านี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ เพราะถ้าเผื่อไฟงานฝ้าไม่สำเร็จเนี่ย การจะปูกระเบื้อง ทาสีปูกระเบื้องชั้นล่างติด กระจกอะไรมันทำไม่ได้ทั้งนั้นนะ ต้องให้ไฟเสร็จสีบนเสร็จจนเรียบร้อยจริงๆนะฮะส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยคำนึงกัน บางทีเจ้าของก็ไม่มีความรู้เรื่องไฟ ช่างต่อแป๊บเดียว2 วันเสร็จหมดแล้วไฟเปิดติดหมด แต่ถามว่าคุณได้คุณภาพจริงหรือเปล่า คุณเอาสายอะไรไปให้เขา คุณเอาสวิตช์อะไรไปให้เขาอะ ใช่ไหมสายก็ต่ำกว่ามาตรฐานสวิตช์ก็ต่ำกว่ามาตรฐานแต่เงินคุณคิดเขาเต็มเลยจุดละพันกว่าบาท ซึ่งผมไม่เห็นนะผมพูดมากไม่ได้เพราะว่าผมจะ ให้เกียรติพวกช่างที่เขาทำ ไม่อยากให้เขามีปัญหากัน ฉะนั้นการวางช่างนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ สำคัญที่สุดครับ ถ้าเราทำได้ตามที่ผมบอกเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอกครับ อยู่ไปนะครับ30 ปีขึ้นไม่มีปัญหาแล้วครับ ปลอดภัยครับเพราะเราลงทุนทีเดียวครับ การจะไปซื้อบล็อกแล้วมาใส่สายมัดกันอะไรไม่มีครับ ทุกอย่างวิ่งลงแผงหมด นะฮะซึ่งอันนี้ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วมีคนสอบถามผมเข้ามาผมก็เลยมารวมอธิบายให้ฟังทีนึงว่า บางคนบอกเดินสายยาวมันสิ้นเปลืองมากไม่เอาไม่เอาเรื่องของคุณ แต่เวลาคุณมีปัญหาคุณรู้ไหมบล็อกเขาฝังตรงไหน ผมจะต้องเข้าไปตัดฝ้าทีละจุดไล่ใหม่เลย นั้นเราทำแบบสบายใจไม่ดีครับบ้านของเรา นะ ปลอดภัย นะ ผมก็เลยนำเรียนให้เพื่อนได้ทราบว่าเวลาเนี้ยการรับเหมางานเนี่ย ถ้าเผื่อเราไม่ได้ช่างที่ไว้ใจจริงๆเนี่ยดูแลยากมากครับผม สายบางทีเราเห็นก็มาก็เหมือนกันนะ แต่ราคาต่างกันหน้าทองแดงหน้าตัดนี่คุณภาพต่างกันเนื้อทองแดงก็ต่างกันครับ ผมเลยนำเรียน สิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ